สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขทุกคน มื้อนี้ยายนัดพามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะ เก็บเห็ดอันดำขาส้มเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกงามเลยจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้า ค่ะ เห็ดหนังไก่ก็มีเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เห็ดดำขาส้มพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกงามอยู่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้า กำลังงามเลยจ้ะ ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เฒ่าแค่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เด้อค่ะเด้อ มาเก็บเห็ดดำขาส้มให้ยายนะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้องจ้า เห็ดดำขาส้มค่ะ ดอกสีตรงๆอยู่เนาะค่ะพี่น้อง มาทางนี้ดอกสีตรงๆในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดดำขาส้มค่ะ พี่น้อง ถืกฝนที่ใดบ่จ้ะ แต่ว่าก็พอเก็บได้อยู่นะคะ เห็ดหนังไก่ค่ะ อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เฒ่าแล้วค่ะ นี่ก็เอาไป เห็ดหนังไก่ค่ะพี่น้อง เป็นหูอีหยังพี่น้อง เห็ดดำขาเหลืองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังงามพอดีค่ะพี่น้องจ้า ไม่ออกมาโตพี่น้อง เห็ดดำขาเหลือง กำลังงามจ้ะ มันเก็บเอาพี่น้อง ถ้าใจเย็นๆก็สิได้งามอยู่ดอกจ้ะ เห็ดอันเผิ่งหวาน บ่มีเนาะค่ะพี่น้องนะหาใส่ก็บ่พอจักดอกค่ะ เก็บเห็ดดำขาเหลืองนี่แหละจ้ะพี่น้อง เก็บป่นก็แซ่บเนาะค่ะ นี่ค่ะ เก็บหนังไก่ค่ะพี่น้อง ถอดถุงมือเราใส่บ่ได้เนาะค่ะ มันเปียกพี่น้องจ๋า พี่น้อง ถอดถุงมือเราใส่บ่ได้มันเปียกค่ะ ดอกงามเลยจ้าเห็ดดำพี่น้องจ้า เฒ่าก็มีเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ดอกสีใหญ่ๆแน่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ ค่ะ หลายอยู่จ้ะ ผู้ใดมันเก็บก็สิพอได้อยู่ดอกจ้ะ บานแล้วพี่น้องดอกบานมันเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะเห็ดดำขาเหลืองเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้อง มากับหมู่เอิ้นหมู่มาเก็บซอยมาเก็บนำเนาะค่ะ เพิ่นจะว่าไปทางใด นี่ค่ะ เห็ดดำใส่กระต่าพี่น้องเห็ดหนังไก่ก็ได้หลายตัวอยู่เด้จ้ะ นี่ค่ะ ฝนตกมื้อวานมื้อก่อนนี่พี่น้อง นี่ค่ะเห็ดดำ เอิ้นเพิ่นมาเก็บเห็ดดำนำจ้ะพี่น้อง ว่าไปทางใด หลงทางกันค่ะ เห็ดดำขาเหลืองพี่น้องอันดอกน้อยๆแต่ขามัน ใหญ่ๆเนาะค่ะ เห็ดหนังไก่ค่ะพี่น้อง ดอกอ่อนๆอยู่ค่ะ ค่ะพี่น้อง เก็บแห้งกับบ่ได้ อันดอกเพิ่นนุ่มๆ เก็บแห้งบ่ได้จ้ะ มือก็เหลืองเลยพี่น้อง เห็ดหนังไก่บ่ได้ใส่ถุงมือ เห็ดดำ โอ้ย จะวิ่นหัวเด้อพี่น้องเด้อ ข้างหลัง แต่ว่าดอกบ่ใหญ่พี่น้อง เอิ้นเพิ่นมาเก็บเห็ดนำพี่น้อง ผู้เพิ่นใจเย็นเนาะค่ะ พี่น้อง โอ้ย คันแม่นดอกใหญ่พี่น้องเด้อ เอาเมีย มา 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 ฉันบ่ทันได้ลงไปบ้านน้อย มา มาพี่น้อง มาเก็บเอาเห็ดหนังไก่เมื่อกี้คุบหนูพี่น้อง คุบหนูตัวบักใหญ่ <laughs> โอ้ แม่นเว้าผิด เห็ดหนังไก่บ่เห็ดดำพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อจ้า หลายหลายจ้า มาจ้า มาเก็บเห็ดดำนำกันพี่น้องเลย ถุงมือผัดถอดออกซ้ำพี่น้อง ถอดแล้วใส่ก็บ่ได้ เห็ดดำค่ะ พี่น้องเอ้ย มาเก็บนำกันจ้ะพี่น้องบัดนี้ มาฝ่าวินหัวเด้อค่ะเด้อ แกงของพี่น้องเบิ่งก็จะบ่เห็นชัดเลยค่ะ หมุนเข้าไปหมุนเข้าไป มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเอาเห็ดไปป่นไปแจ่วเด้อ บักเห็บบักหยังก็บ่ย่านมันล่ะพี่น้อง มันแต่เห็ด มันแต่น้ำเห็ดพี่น้องไต่ขึ้นมือสามโตไหมพี่น้อง พร้อมกันไหม มันคิดว่ามันอีหยังบุ มึงเนี่ย พี่น้องเอ้ยมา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  ผู้ลางคนแล่นสุยเอาเด้อค่ะ เราใจเย็นพี่พ่อเราเก็บ พี่น้อง อันผู้เก็บก็เก็บไปโลด เก็บเอาโลดบัดนี้ค่ะ ดอกใหญ่แล้วพี่น้องฝนตกใส่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอันกะต่าเต็มมาเอาถุงเด้อค่ะ ถุงไส้ชนะค่ะ นกอีหยังมาฮ้องกักกัก นกอีหยังคือฮ้องแปลกๆ เนาะ แม่นนกอินทรีใหญ่ติ เจ้าย่านบ่พี่พร <laughs> มามามา เก็บเอาไม่หมดพี่น้องเอ้ย ออกเทียเดียวเด้บัดนี้พี่น้องมือรุ่นมายุบอุ้ยปุ้ย เงียน วางอื่นมันก็บ่ออกวางฉันเอื้อนเจ้าไปนั่นมันก็บ่ดอกใหญ่มันก็บ่หลายปานนี้ จะเหยียบเด้อ นั่งเก็บอกก็ได้ดอก พี่น้องเอ๋ย มาเด้อค่ะ เก็บเห็ดค่ะเก็บเห็ด เอิ้นแต่พี่น้องมาเก็บเห็ดแต่บ่ถ่ายเห็ดให้เพิ่นเบิ่งหั่นแหม <laughs> เอ๊ะ มางานคุบหนูพี่น้องออกหัวออกก้อยยามเช้าเก็บเห็ดแล้ว เอาพี่น้อง เก็บนำกันจ้ะยาวๆไปเลย ค่ะ พี่น้องจ๋า ขอเวลาเก็บเห็ดก็ได้จ้าบัดนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ อัน ข้าเตือนกล้องนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้เห็ดนำเพิ่น บัดนี้สิเก็บเอาเห็ดแล้วบ่จ้า เดี๋ยวสิขอเวลาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ